โอ้สิไปใส่น้องแม่เนาะ
สิไปสอนฮวก
โอ
ฮวกมันขอน
้ครับครับโอ้ยสั่นหวก
ฮวกน้ำมันแห้งจาก
น้ำมันแห้งๆว่าสั่น ถ้าบ่สั่นก็บ่สั่นดอกถ้ามีน้ำหลายๆว่าสั่นปล่อยให้มัน
สอนลูกกบ
ปล่อยให้มันไปคืนสู่ธรรมชาติตอนนี้น้ำมันบกครับว่าสั่น ที่สอนมา แกงหวก น้ำมันบกแล้ววะ
สอนฮวก
แม่ทองสีสอยจิตครับผม
มันน้ำมันแห้งไม่ได้จากหรอ คืออีน่ากันหลายหลายเลย
จีหน้ากันหลายๆ มาสอนจักเทือแล้ววะ กำลังสอน
ตอนค่ำๆหมูหู
นี่เด้นี่เด้โดดเซลอยู่นี่ โอ้ลมตัวนี้
ลมมาลงมาบ่ได้
มีปะ โอ้ยลมครับลมลม น้ำบกแห้ง เอาไว้กับใต้ถิ่มครับคางโคกใต้ ใส่ปะใส่ปะ โอ้ ลูกหัวครับผม ตัวผู้กระใหญ่ดอกได้เขียดจะหน้าน้ำมีหอดปลาซิวไม่ใส่เนาะ
ก็เถอะอีน่า
ปลาซิวไม่ใส่
โอ้ปลาซิวมาน้องน่ะโอ้งานผลหลายปลาซิว
ได้ได้ได้ หัวกลายหัวกลาย
สอนเขียดอีน่า
หัวกลายอยู่ครับเมียกำนัน เมียกำนันครับว่างั้น
คนอยู่นะ ตอนนั้น
คนสิมาเอาน้ำ เขาบ่มาดอกหน้านี่บ่ให้ผู้ใดลงได้นี่ สิมาลง
เก็บตัว
เก็บว่า เก็บบ่เป็นดอกหัวกำลังตัวหน่อยหนึ่งตัวนี้
ตัวบ้านไง น้ำมันแห้งให้จาก โอ้
น้ำแห้งเอาไปปล่อยท่านบ่นี่มันสิบ่ตายมัน
ที่ทนเก็บอ่ะตายแล้ว
ตายแล้วเนาะ ฮะ น้ำบกเร็วนั่น มันสิแห้งแล้วโอ้ยเสียดายครับ กบกำลังสิแพร่พันธุ์ดีๆ กบกำลังสิแพร่พันธุ์ออกลูกออกหลานมาน้ำบกก่อนครับ
มันก็บ่เบิดดอกสอนได้ก็ได้
โอ้ยกระจกลง
กับพ่อมึงบ่หูเบิ่ง
เสีย สอนฮวกครับ มีปะ
เออ
คืออยู่เนาะคืออยู่เนาะสอนใดปะโอ้
ได้ได้ได้ตัวนี้ยังไร
โอ้ตัวนี้ร้ายแห้งครับ เรื่องเขียดเรื่องเอียง ลองติดเครื่องไหมเบิ้งมันเสียงหยังคือดังแท้ ลองติดไหมเบิ้ง ครับ โอ้เขียดจะหน้ากระไรเนาะ แต่แม่นสมัยนั้นของโอ้ยสมัยช่วงวันดำหน้าของมีลายสีไปใส่เบ็ดกบเลยโอ้ยเบ็ดปลา
นี่ใส่ก็ได้ ผู้ใดล่ะบางนึง
ครับพี่น้องมาเด้ออีพ่วง อืม พอดีเลยไอ้แกงอ่อมฮวกว่ะ
อ่อมฮวก
ออมใส่ไผ่เลือด
ใส่ ผักอีเลิศใบชะพู
ใส่หม้อน้ำ ใบชะพูครับ
ไทยเอิ้นใบชะพูลาวเอิ้นผักอีเลิศ
อืม
ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยแซ่บ
ครับก็บ่ บ่อยากมาสอนปานใดดอกแล้ววะพอดีไอ้น้ำมันบกแห้ง เอาไว้มันก็ตายถิ่มเลยสิครับผม เดี๋ยวสิว่า บ่อนุรักษ์บ่หยัง อนุรักษ์บ่ได้ครับพี่น้อง
มันอยู่ในหน้า
เอาใส่กระสังแล้วมันก็ต้องตายตายเร็วครับผมในงานหน้าหลายโพด
คนอื่น
แต่แพร่พัดหลายเองครับในงานหน้าตัวได้น้ำลึกก็ปล่อยเข้าไป
เฮาบ่สอนกับคนอื่นก็มาสอน
บ่สอนเอา เฮาบ่สอนคนอื่นก็มาสอนว่าซั่นใหญ่แล้ววะ หาม
เวลาเจ้าของบ่อยู่หน้า
เวลาเจ้าของบ่อยู่เขาก็มาลักเอาเนาะ
อืม
ตัวพันใหญ่ปานใดซั่นเนาะ
ก็แม่นสี่ห้ามื้อสามมื้อสี่มื้อ
ตัวใหญ่เลย
อืม
พันได้กัดหางนะพันเอาขาสับ
ทันได้ออกขา
นี่นะครับพี่น้องก็เป็นวิถีอีสานครับผม ที่
นี่บักหอยหน่วยยาวๆ
มีมาแต่ ดั้งเดิมชาวอีสานบ้านเฮาก็ไปหาสอนฮวกสอนหยัง เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง จนลูกเต่าใหญ่กันหมดครับผม มีคงมีเขียด ครับผมมันก็เป็นธรรมชาติครับความเป็นธรรมชาติถือว่าหลายแห่งครับ บวกน้ำบวกหยังก็มีหลายตัวได้น้ำลึกอะ ปล่อยเขาไปเขาบ่ต้องไปเอาครับตัวนี้ถือว่าน้ำตื้นเขา แม่แล้วก็เลย สอนเอาครับ นี่บวกหน่อยๆมีปะเนาะ นี่แหละครับผมปัญหาคือน้ำมันมามันกระบก ฝนตกมาพอดี มีเด้แลนไปอยู่มีอยู่มีอยู่ มี
หน่อยๆนี่ว่าหั่นล่ะ
ลายบ่ ไป โอ้ หลายคักหลายคัก ปีนี้ฝนมาเร็วครับผมอยู่สุรินทร์เฮาอยู่จังหวัดสุรินทร์อำเภอกาบเชิง ตำบลตะเคียนครับผม ฝนมาเร็วแห้งกันน้ำ ยังพันในวันเขากันอยู่ครับ
มาเด้อมากินอ่อมฮวกเด้อ
ครับแม่เรามามาเด้อมากินอ่อมฮวกด้วยครับ
หมกฮวกใส่ผักอีตู
ส่วนยังพันในปันไดสัมครับเรามามาเด้อมากินฮวกครับพี่น้อง
มีแซ่มันได้อยู่แท้ล่ะ
อืมได้แท้แล้วว่ะ มาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกทุกท่าน <coughs> มากินอ่อมฮวกด้วยกันครับ
หมกฮวก
อันนี้ก็สอนอยู่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผม
ใส่ผักอีตู
ทำมกกระแสบแต่ว่าสู่อ้อมอะไรดอกได้สดน้ำร้อนๆ แกงฮวกมันนัวเลยเนาะ
นัวแล้ว
ได้หลายตัวให้นัวครับ คุณครับก็เลยอีกบวกหนึ่งครับบนบวกบวก เอาใจแจะสีบวกคือกันนั่น ครับไปปล่อยนี่ซากับอะไรปลาคอกินเบิด พี่น้องนำมานำมานำมาเบิ้งครับ บวกต่อไปนั่นนะบวกน้อยๆก่อน บวกง่ายๆไว้สอนมือล้างบ่ได้บ่ นี่ครับผมวิธีการสอนฮวก สุดอีสานบ้านเฮาครับผม แต่ก็บ่แนะนำให้สอนเอาด้วยครับถ้าน้ำน้อยๆสอนเอาโลด เอาไว้มันก็ ลมครับลม เอาไว้มันก็ไตแห้งถิ่มหมดครับผม แนะนำให้มาสอนเอาโลดถ้าน้ำลึกๆเข้าบ่ต้องสอนครับ โอ้ยขาวผูเลยนะ แม่นบ่ แม่นบ่ เหนียมาทั้งพี่ มันโลมแห้งให้ได้ที่มาไทยวันใดหน้าตรงนี้
ลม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 
โอ้ คักคักคักเดี๋ยวพอได้อยู่ตัวนี้ สอนเอาเสด็จไล่เตยไว้เลยเนาะแม่เนาะ
ไหนเนาะ มันก็
ไอ้โอ้เขียนจรณาเลยนั่น
เด็กหน้า หวกว่ะ
ห่วงนะ สอนเอาโหลด ตัวได้เรือก็ให้มันหลอดไปหลอดกับบ่ย่างดอกเนาะย่างบ่ย่างนก
รอดก็บ่ย่างกันมันกัดขาแล้วมันย่างอยู่
บ่ย่างนกย่างหนูดอก นกหลายทั้งนกหลายทั้งไอ้
นก นกมากินหมด
ตายแรงไอ้ดีเดี๋ยวก็แรงแล้ว มันแห้งหลายแห้งไอ้แห้งสอนให้คุณมันแห้งออกหลายบ่
อืม
เอามันคุณเล่นบ่
สวนน้ำคุ้นๆมันแห้งของก็
เออสอนซ้ำนี่แหละพ่อสอนหลายหลายเถอะ เผื่อมันหลอด ถ้ามันบ่แรงกับเผื่อมันหลอดนะฝนตกมาอีก
ฝนตกก็บ่ได้ละ บ้านเขา
ฝนตกกับบริวารเขาคือว่าแหละ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับพี่น้องมาเบิงมาเบิงวิธีการสอนฮวกของ
ใช่
คุณ แม่ทองศรีสร้อยจิตรครับผมกำลังได้มาสอนบาทสองบาทครับผมได้แล้วเบรกก็ถือว่าโอเคแล้ว พูดเลยบวกข้างในครับผม ไปไป ลมโอ้ยจะไถหน้าวันเขาได้รถไถติดลมแท้ ครับผมเป็นวิธีดังเดิมแบบอีสานบ้านเฮา อ่า โดยที่หาเบิ่งยากครับทุกมื้อนี้ ถ้าบ่มีน้ำให้สอนก็บ่ได้มาสอนให้เห็นกัน เดี๋ยวถือตะกร้านำเราไปครับ อือฮึ ได้บ่ ปลาหยัง ปลามันบืนมากินหมดครับผมปลาคอปลาเข็ง บืนออกจากสาวหันบ่ได้มาเบิ่งซ้ำ ได้ปะ มีปลาเข็งอีกเออ
ปลา ตัวนี้ปลามันกินหมด
ปลากินลูกอ่อนหมดครับ ถือว่าได้หลายอยู่ครับผม นี่เด้บวกน้อยๆนี่นี่ นี่ มาบวกพี่ก่อน
มัน ชีวิตแบบนี้ มันจะ
มือเป็นบ่ ครับนี่แหละวิธีการสอนครับเมืองสอนกันน้ำคุณครับผม มีบ่ตุ้นบ่ มีอยู่บ่
เอาอยู่
อ่านี่ปลาซิว ปลาซิวตอนน้ำมาหันครับผมฝนตกสามสี่หมื่นพี่ต่อกัน ได้เร็วเนาะลูกฮวก
พ่อกล้าหยัง
บ่แข็งแรง
เขาสอนมันก็สลบแล้ว
สอนไปมันก็สลบแล้วว่ะ ไม่บวกด้วยครับผม มีวะแม่ มีแต่ปลาซิวตัวนั้นปลาซิวหลาย อ่ะเบิ่งเราสอนบวกนี่เสร็จแล้วกับพ่อครับพี่น้องเบิ่งกันเราได้บ่ มีบ่
มี
มีอยู่นะ
มีทั้งปลา มีทั้ง
แมงดาบ่
เขียด มีทั้งปลา มีทั้งเขียด
โอ้หลายอยู่ตัวนี้
เขียดที่ออก ขาดจ่อย
ครับผมหลายอยู่ครับ คืออยู่ พอเหลียวเว้นของเราอยู่นี่กินเขาอยู่ทุ่งหน้าในกันพี่น้อง ทิ้งเทียงมาที่เรากะสีนี่ นี่แหละครับผมเป็นวิธีสารที่เราเลี้ยง กันมาจนลูกเท่าใหญ่มาหลายชั่วอายุ ก็เป็น วิธีการหากินครับผมแบบบ้านๆเฮา ในกรุงเทพหาบ่มีแล้วครับแบบนี้แต่ว่าในบ้านเฮาก็ พอได้อนุรักษ์ไว้อยู่ครับผม อย่า เป็นหยังคือบ่อนุรักษ์ไว้อ๋อ บ่ครับ
โอ้ยน้ำสาไงบ่อึด
น้ำมันบกครับผมในสาใหญ่เต็มสาเลยครับผมหุ่นสานี่ มันเข้าไปไข่เต็มสาเลย กบมันไปไข่ สาผมขุดไว้สามสี่หน่วยครับผมต้นนี้ก็ เป็นแค่ เศษเล็กๆน้อยๆครับผมที่เฮาถึงสมมติเฮาเฮาสอนไปตอนนี้เอาไปปล่อยกับตายมันเนาะแม่เนาะ มัน เฮาสอนแห้งเฮาสอนปึ๊บมันก็ตายแล้วครับผมลูกออด ครับผมมื้อนี้ผมก็ สิขอลาเพียงสำนี้แหละสิไปไถนาแล้วครับผมไถนาให้เราหมดแหละ ไถบ้านแล้วไปเอารถไถก่อนครับให้เราสอนไป เที่ยงเที่ยงกับเศรษฐกิจของเราครับผม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ นี่แหละครับผมวิธีสารบ้านเฮา การหาอยู่หากินหาอยากหาสอนฮวก แบบบ้านๆครับผมวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ เดี๋ยวออกไปไถนาก่อนเด้อ